เพื่ออะไรวะ นะครับ สกอร์ยัง 0-0 ยสมาซันลูกนี้ ตั้งเกมมันใหม่ เข้าซ้ายขวาพลิกลูกนี้จิ้มลูกนี้ยังไงฮะฟาว ชมพู่อ่ะ น้ำเนียมเรา ออกมาดูฟรีคิกของยสฮะ กับกำแพงสองคนของยว ยืนอยู่ที่ลูกผู้เล่นหมายเลข 4ของยสครับ วิ่งมาซ้ายสาเต็มคอโอ้โห เอาแล้วฮะ ยสขึ้นนำยวไป1-0ครับจากฟรีคิกปลิดวิญญาณของผู้เล่นหมายเลข 4ซ้ายสั่งได้ครับดูภาพช้าครับ มาเต็มข้อ ยสหมายเลข 6ซาดไป เอามา อยู่ มาไหม โอ้ยน้องบอกว่าฝนตกว่ะ
ใหม่ที่ด้านหลังฮะ แล้วจ่ายยัดเลียดมาแม่ถ้าเกิดว่าลูกนี้แล้วบอลไม่ออกเลยครับแล้วเอาละเดี๋ยววอหลุดมาแล้วครับ2-2แล้วตัดเข้าในมาลูกนี้หลอกไปทีนึงแล้วก็ตัดแม่ เรียบร้อยครับ สวยงามหมดจดนะลูกนี้แม่ นี่ครับผู้เล่นหมายเลข18ของยวอมาดูครับแล้วหลุดมา 1-1 อย่างนี้แล้วตัดผ่านหน้าปากประตูมาแล้วล็อกแต่งหนึ่งจังหวะแหม่แล้วซัดเข้าไปเรียบร้อย นี่ย้ำนะครับว่าเป็นรุ่น15 ปีชายครับ จ่ายมา12 12แต่ล็อกไปทีหนึ่งเทิร์นไปเริ่มกันใหม่ที่ด้านหลังนะ ต้องรัดกุมแล้วเล่นสกอร์ด้วยสกอร์ที่มันเสมอกันอยู่1-1และเสียงนกหวีดดังครับหมดเวลาการแข่งขันในช่วงครึ่งเวลาแรกเสมอกันอยู่ที่1-1ครับ เราพักกันสักครู่ครับ
เอาละครับ กลับมาดูกันต่อครึ่งหลัง เปิดยัดมาโอ้โห ยอวอตัดได้ครับลูกนี้จะทำไงพาออกมาขวากัปตันทีม ออกซ้ายโอ้โห
มาครับ มาเริ่มกันใหม่ ในช่วงเวลาเกือบ9 นาทีครับ9 นาทีแล้วที่ยืนอยู่ตอนนี้ก็ผู้เล่นหมายเลข6ครับ จ่ายออกขวาไปแล้วล็อกหนึ่งจังหวะแหม่ แล้วลองซัดลูกนี้แหม่ติดแหม่ติดออกข้างไปฮะมาห้าชิปย้อยๆมาแล้วจังหวะแรก แหม่ จับบอลแรกถึงก่อนครับแต่จังหวะต่อไปไม่ทันทางฝั่งผู้เล่นของโยวอครับไปครับไม่ถึงใครเลยถึงมือของผู้รักษาประตู มาที่13 13แตะนิดเดียวแม่ไม่ผ่าน แล้วจะเป็นเกมสวนเลยครับสวนมาแล้วสายเติมครับสายเติมมา16ตามนัดไหลไปแม่ จังหวะไม่ตรงกันครับ มาเลยมาที่หมายเลข4ครับ ผู้ยิงประตูขึ้นนำให้กับทางยสในจังหวะแรกแล้วซัดอีกที่แม่ผ่านหน้าปากประตูแล้ว ต้องรัดกุมกว่าเดิมอีกหน่อยนะทางฝั่งของโยว ไปที่หมายเลข9หมายเลข9ผามาริมเส้นแล้วจังหวะนี้เก็บบอลได้แล้วลองซัดแม่ บอลข้ามคานต้องขอโทษเพื่อนเลยนะครับ บอกเพื่อนหาช่องเลยแล้วดูอยู่มาที่ผู้เล่นหมายเลข12ของยว จ่ายกันสั้นๆแล้วพามาแล้วเสียตรงกลางแบบนี้โดนโต้กลับแล้วหักแบบนี้แล้วซ้ำอีกทีเดียวแม่ นี่ครับดูภาพช้าครับจังหวะแรกยิงแล้วติดบล็อกครับแล้วจังหวะซ้ำแหม่ยสหมายเลข4อะ เอาเล่นมาที่ให้หมายเลข4จ่ายออกข้างไปแล้วก็เข้ามาหมายเลข4ยัด หน้าปากโอ้โห ทำงานลูกนี้ต้องขอโทษขอโพยผู้รักเส้น แล้ว16ไป4ครับ นี่ฮะล็อกหนึ่งจังหวะหลุด1หลุด2ยังได้อยู่ได้หรือเปล่าแล้ว4แหม่เสียบอลครับ มาติด18ครับนี่ก็ตัวตึงอีกคนหนึ่งของโยวครับ เอาบอลคืนมา แล้วยังติดอยู่ที่หมายเลข6ของทางฝั่งยสเล่นสั้นๆกับหมายเลข9หมายเลข9ไหลออกขวามาออกซ้ายมาแล้ว6มีจังหวะมีเวลาออกขวาไปอีกทีหนึ่งหมายเลข9 9แตะแล้วอัดเข้าในมาแหม่แล้วบอลไปโดนหมายเลข9ออกครับ ได้เป็นทางฝั่งยวคิกอินเข้ามาเล่นสั้นๆกับ18 18มา26 26มาดิ หมายเลข10หลังเสียพยายามไปเองครับแล้วหลุดด้วยลูกนี้ได้ด้วยต้องซัดอย่างไม่ซัดครับ โอ้โหแล้วบอลหลุดออกข้างไปยังได้มันโยวทำเกมบุกอย่างต่อเนื่อง เอาทางฝั่งของ ยอไหนครับ ทางฝั่งยวครับ มาเล่นลูกนี้แล้วแม่ เสียงดังครับ เสียงนาฬิกาดังครับ เสียงนาฬิกาดังครับ เอาละผู้ตัดสินว่าไงครับจังหวะนี้ มีเสียง ดังก่อนที่จะเข้าประตูหรือว่าเข้าประตูไปแล้วค่อยนั่นนะ แล้วอาจารย์บอกไม่ได้ฮะเสียงหมดเวลาดังขึ้นก่อนครับนี่นะ นั่นแหละครับเสียงมันดังขึ้นก่อนนะครับ มันดังก่อนที่ฟุตบอลจะข้ามเส้นประตูไปครับ นี่นะก็ นักเตะก็ยอมรับความตัดสินครับไม่โต้เถียง เนี่ย ก็สงสัยก็ถามว่าผู้ตัดสินก็พร้อมอธิบายครับเมื่ออธิบายก็ถือเป็นคำขาดครับการตัดสินของผู้ตัดสิน โอเค เจ๊ไหม เจ๊ไหมครับ ของหาดใหญ่วิทยาลัยหรือยวจะ แล้วยวเริ่มยิงก่อนฮะ เรียบร้อยฮะยวขยับประตูขึ้นนำไปเรื่อยๆ1-0เสียงกองเชียร์กระหึ่มเลยครับไม่รู้ของฝั่งไหนแล้วครับ แล้วยอสอวิ่งเข้าไปโดยผู้เล่นหมายเลข4แหม ผมกริบเหมือนกันครับไม่พลาดให้เห็นครับ ซึ่งเขายิงเข้ามาตั้งแต่ในเกมแล้วครับผู้ชายคนนี้ เสมอกันอยู่ที่1-1ยิงกี่คนครับ ยิง3คนครับ แล้วยิงนี้แม่ เรียบร้อยครับ จะทำการยิงกัน3คนนะครับหลังจากครบ3คนถ้าเข้าทั้งหมดก็ตัดสินกันโดยยิงวันไปวันเลยฮะ ไปเป็นทางฝั่งของยศครับโดยผู้เล่นหมายเลข12เอาละครับ เอาละครับ พลาดครับทางฝั่งผู้เล่นหมายเลข12กลายเป็นท่าลูกนี้ทางฝั่งของยวยิงเข้า ก็ผ่านเข้ารอบชิงเลยครับ เดี๋ยว มาลุ้นกันครับเดี๋ยวผู้เล่นหมายเลข9ทางยว แล้วผู้เล่นหมายเลข4จะเป็นคนไปเซฟเองนะครับของทางฝั่งยศแล้วเริ่มครับ เรียบร้อยครับผม ทางฝั่งของยวเข้าชิงครับ